สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาววันพฤหัสบดีทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ Bowe64Tarot นะคะ มาคลิปนี้นะคะ เราจะมาดูดวงทั่วไปนะคะ ให้กับคนที่เกิดวันพฤหัสนะคะ ประจำเดือนกันยายน 2563 นะคะ ดูก่อนล่วงหน้าเช็คดวงล่วงหน้านะคะ เป็นดวงทั่วไปนะคะ งานเงินสุขภาพโชคลาภความสัมพันธ์การเรียนนะคะ ยังไงก็ใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยสำหรับสมาชิกทุกท่านที่เข้ามานะคะ ทั้งคนเก่า ผู้ติดตามเก่าและผู้ติดตามใหม่นะคะ ก็ขอบคุณมากๆเลยที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กันและกันเป็นพี่น้องซึ่งกันและกันร่วมช่องนะคะ เป็นกำลังใจให้คุณเสมอนะคะ กับช่องนี้เนาะ เรามาดูนะคะว่าคนที่เกิดวันพฤหัสนะในเดือนกันยายนดวงของคุณจะเป็นยังไงนะคะ มีอะไรจะเข้ามาบ้างนะคะ กันยายน มาค่ะ High Priestess Queen of Cups สี่ถ้วย Queen of Wands สามถ้วย หนึ่งดาบ เก้าเหรียญ หกดาบ สี่เหรียญ หนึ่งถ้วยเย้ มาสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกอะไรคุณนะคะ ในเดือนนี้ขอหนึ่งใบนะคะ Harmony เดี๋ยวนะคะ Harmony นะคะ ใบที่14เบอร์14นั่นเองนะคะ ถ้าเปรียบเป็นแบบ ถ้าเปรียบเป็นไพ่ของเมเจอร์นะคะ คุณก็จะเป็น เหมือน เขาเรียกว่าอะไร Harmony เป็นความกลม กลืนกันนะคะ สัญลักษณ์ของพระแม่คงคานะคะ ความสมดุลนั่นเอง อ่ะ มาดูนะคะว่าในเดือนนี้นะคะคนที่เกิดวันพฤหัส ขอเพิ่มอีก3ใบแล้วกันเนาะเราเหมือนมันขาดอะไรไปบางอย่างเนี่ยไพ่ประจำตัวของคุณเป็น The High Priestess นะคะในเดือนนี้คุณจะใช้เซนส์ในการตัดสินใจคุณจะใช้เซนส์ในการแก้ไขปัญหามี6ดาบเข้ามานะคะ ดูเหมือน energy ในลักษณะของการเงินแล้วก็ ในลักษณะของความสัมพันธ์จะโดดเด่นนะในเดือนนี้สำหรับชาววันพฤหัสทุกท่านนะคะ King of Earth Seven of Earth นะ เหรียญอีกแล้ว Two of Earth Energy ในเรื่องของเงินเงินทองทองนะคะในเดือนนี้คุณ น่าจะคิดเกี่ยวกับการเงินการทองเยอะหน่อยเป็นพิเศษหน่อยนะคะสำหรับคนวันพฤหัสเนาะ อ่ะ เป็นเดือนที่คุณไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวแล้วแหละเพราะว่ามันเหมือน มีอะไรบางอย่างนะคะจะคอยนำพาคุณคุณกำลังใช้เซนส์ของคุณนะคะตามหาในลักษณะของจิตวิญญาณ มันเกี่ยวอะไรกันคะแม่หมอคุณจะเห็นว่ามีไพ่ถ้วยถ้วยคือจินตนาการ คุณกำลังจะได้รับโอกาสบางอย่างนะคะจากจักรวาลนะสำหรับชาววันจันทร์นะเอ้ยไม่ใช่ขอโทษชาววันพฤหัสชื่อยาวเนาะวันพฤหัสนะคะ วันพฤหัสเป็นวันครูนั่นเองอะนะ คนส่วนใหญ่จะเรียกวันครูนะคะเอาล่ะ ในเดือนนี้นะคะ คุณบางคนมีข่าวดีเข้ามาแล้วล่ะนะคะ3ถ้วยการได้รับ ชัยชนะบางอย่างการเฉลิมฉลองเกิดขึ้นบางคนมีข่าวดีเข้ามาในเรื่องของความสัมพันธ์มั่นหมายนะคะมีการมั่นหมายกันมีการพูดคุยถึงเรื่องแผนของการแต่งงานเกิดขึ้นด้วยคนที่มีจิตใจผูกพันกันทางจิตวิญญาณน่ะนะคะเอาแหละถ้าเป็นการงาน <coughs> โทษทีค่ะเริ่มต้นที่การงานก่อนใครที่รอคอยงาน นะคะใครว่างงานอยู่ใครรอคอยงานคุณจะประสบความสำเร็จนะคะคุณจะมีข่าวในเรื่องของงานเข้ามาหรือแม้แต่กระทั่งธุรกิจนะคะธุรกิจหรือว่าบางสิ่งบางอย่างที่เกี่ยวกับการลงทุนเข้าไปมันเป็นช่วงที่ดีงามคุณกำลังจะได้รับผลกำไรรับผลตอบแทนในสิ่งที่คุณทำนะคะงานธุรกิจนะคะคุณมี passion ก่อนหน้านี้แต่มันเหมือนว่า ชาววันพฤหัสคุณนั่งคิดถึงอะไรเก่าๆนะคะนั่งมีสีถ้วย มันเหมือนว่าบางครั้งน่ะ เหมือนคุณต้องการความช่วยเหลือแต่คุณไม่ได้ร้องขอจากใครนะคะ ไพ่จักรวาลบอกว่าให้คุณนะฟังเสียงหัวใจของตัวเองดีๆ follow นะคะ follow ในสิ่งที่คุณรู้อ่ะคุณมีเซนส์นะคะในเดือนนี้คุณจะใช้เซนส์ของคุณนำพาไม่ว่าจะเป็นการแก้ไขปัญหาการตัดสินใจในงานหรือความสัมพันธ์ก็ตามนะคะ การงานนะคะเป็นช่วงเวลาที่ดีในเรื่องของการเงินนะคะแก้ไขปัญหาได้ดีคุณจะแก้ไขปัญหาในลักษณะของอ่อนโยนอ่อนโยนในสไตล์คุณนั่นแหละนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งการงานมันเหมือนว่าเนื่องจากมีข่าวดีมีเรื่องน่าปิติยินดีแล้วนะคะ บางท่านยังมีเกณฑ์ที่จะ เหมือนเก็บเงินน่ะเป็นช่วงเวลาของการเก็บเงินเก็บทองอย่างเงี้ยก็ประสบความสำเร็จได้นะคะสร้างเนื้อสร้างตัวสี่เหรียญแต่บางคนอยู่ในช่วงรัดเข็มขัดหมุนเงิน นะถ้ารัดเข็มขัดหมุนเงินกำลังจะวางแผนการใช้จ่ายเงินเป็นช่วงเวลาที่ดีนะเพราะว่าคุณอาจจะมีเงินเข้ามาหรือว่าอยากจะเคลียร์หนี้เคลียร์สินหรือว่าอยากจะเก็บหอมรอมริบเป็นช่วงเวลาที่ทำได้เช่นกันนะคะทีนี้ บางคนนะคะ น่าจะมีการออกจากที่ทำงานนะคะออกจากที่ทำงานเก่าไปเริ่มต้นงานใหม่ก็มีนะคะมันเป็นไพ่หกดาบการละทิ้งอดีตเกิดขึ้นนะคะถ้าเป็นการเรียนการศึกษาของน้องๆนะคะ หมายถึงว่าการเลื่อนชั้น <laughs> การเลื่อนขั้นเลื่อนชั้นการสอบ วัดผลหรือว่าเลื่อนระดับชั้นน่ะนะคะก็ถือว่าทำได้เป็นอย่างดีนะคะถ้าการงานนะคุณจะเลื่อนลำดับงานก็ได้สอบชิงตำแหน่งงานอย่างเงี้ยหรือว่าคุณ มีงานเฉลิมฉลองอะไรบางอย่างมีข่าวดีอ่ะใครที่กำลังเปลี่ยนตำแหน่งหน้าที่การงานเปลี่ยนอาชีพนะคะเป็นช่วงเวลาที่แบบ ถือว่า โดดเด่นในลักษณะของงานที่ไปเกี่ยวข้องกับงานเดินทางงานต่างประเทศงานวิชาการนักพูดนะคะล่ามแปลภาษานักพัฒนาอย่างเงี้ยดีนะคะส่วนการเงินอาจจะมีการยักย้ายถ่ายเทนะคะขายของเดิมเพื่อซื้อของใหม่นะบางคนนะคะแบบเอาของเก่าไปเทิร์นเอาของใหม่อะไรอย่างเงี้ยหรือว่ามีการที่จะแบบ flexible เหมือนหมุนเงินแล้วก็จัดระบบของการเงินอะไรที่ไม่จำเป็นก็ต้องปลดปล่อยอะไรอย่างเงี้ยส่วนความรักแน่นอนค่ะอย่างที่บอกไปนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกคุณ harmony นะคะไพ่แห่งการแต่งงานเกิดขึ้น นะคะแต่งงานมั่นหมายนะคะไพ่แห่งความรักคือเป็นช่วงเวลานะคะความรักความสัมพันธ์นะคะคุณอาจจะเจอใครสักคนที่แบบมีจิตใจที่ผูกพันทางจิตวิญญาณนะคะแล้วก็ เหมือนอยากจะทำความสัมพันธ์ให้มันแบบว่าพัฒนาไปในถึงขั้นที่มั่นหมายแต่งงานหรือว่ามั่นคงขึ้นส่วนบางท่านนะคะที่มีความสัมพันธ์ที่แบบว่า ไม่ค่อยลงรอยกันหรือว่าเอาแน่เอานอนไม่ได้นะคะเดี๋ยวมาเดี๋ยวไป on on off off อย่างเงี้ยแต่ก็จะสามารถประนีประนอมกันได้นะแก้ไขปัญหาได้ในเดือนนี้นะคะ อ่ะส่วนสุขภาพเป็นไงบ้างสุขภาพแข็งแรงนะคะสมดุลดีทั้งร่างกายและจิตใจนะคะเพราะว่าในเดือนนี้คุณก็ไม่ค่อยเครียดเท่าไหร่นะชาววันพฤหัสนะอาจจะมีเฉพาะในลักษณะของการจัดการการหมุนเงินแล้วก็การปรับตัวให้เข้ากับที่ทำงานใหม่นะคะหรือว่าถ้ากับคนรักอาจจะปรับตัวให้เข้ากันนะคะกับสิ่งที่มันแตกต่างกันเหมือนพยายามที่จะหาจุดสมดุลในเรื่องของ harmony นะคะความคล้อยตามกันหรือว่าการปรับสมดุลให้เข้ากับชีวิตของตัวเองนั่นเองแต่คุณจะใช้เซนส์ของคุณเข้ามาช่วยในเดือนนี้นะคะ ส่วนการเดินทางบางคนอาจจะอย่างที่บอกนะคะ6ดาบเป็นการเดินทางเป็นการออกจากที่หนึ่งไปสู่จุดหนึ่ง เป็นช่วงเวลานะคะช่วงเวลานั้นมาถึงแล้วบางคนอาจจะมีการโยกย้ายการที่ทำงานนะคะย้ายที่อยู่ที่อาศัยไปเลยอย่างเงี้ยก็มีนะคะ ทีนี้ เรามา ถึงในแล้วความสัมพันธ์น่ะบอกไปแล้วนะคะบางคนอาจ จะมี ถ้าคนโสดคุณจะมีคนเข้ามามอบรักคนคนนั้นน่าจะเป็นชาวธาตุไฟแล้วก็ธาตุลมได้นะคะโดดเด่นนะคะก็เป็นธาตุน้ำก็มีนะธาตุน้ำก็มีคนกำลังจะมามอบรักถ้าใครที่แบบว่าอยู่ในช่วงที่แบบศึกษาดูใจกันเป็นช่วงเวลาที่ดีที่จะทำให้กันและกันมีความสุขมั่นหมายแต่งงานได้นะคะ สิ่งที่ควรระวังมีอะไรไหมอ่ะไม่มีนะ ดูเหมือน energy flow นะคะในเดือนนี้แล้วก็มันมีแค่การปรับตัวให้เข้ากับ สถานการณ์ถ้าทะเลาะกันหรือว่าไม่มีประเด็นกันก็เคลียร์กันได้นะคะ เนาะอาจจะมีการหึงหวงเกิดขึ้นก็ได้นะแค่ประเด็นเล็กๆน้อยๆความเข้าใจผิดอย่างเงี้ยเนาะ ทีนี้เรามาดูไพ่ความรักกันนะคะ ความรักจะเป็นยังไงนะคะความรักจะเป็นยังไง แต่ยังมีบางคนนะคะยังนั่งเศร้าคิดถึงอดีตอยู่คุณเพิ่งออกจากอดีตมานะบางคนออกจากอดีตมาออกจากที่ที่เดิมจากจุดหนึ่งไปสู่อีกจุดหนึ่งคุณคิดถึงสถานที่เดิมคุณคิดถึงคนเดิมๆคนเก่าๆของคุณน่ะ นะคะ แต่ถามว่าถ้าเป็นความรักเนี่ยคนเก่าจะย้อนกลับมาไหมคะหมอโบกลับมานะคะมี2เหรียญอยู่คนเก่าคุณจะย้อนกลับมาด้วยนะในเดือนนี้ น่าจะเป็นชาวธาตุดินไหม หรือว่าธาตุไฟอะนะคะ ที่หันหลังออกจากกันไปแล้วที่เคยออกจากกันไปแล้วจะมีการติดต่อเข้ามานะคะ อ่ะขอดูไพ่ความรักนะคะสำหรับชาววันพฤหัสนะ It is safe for you to love นะคะ เปิดใจตัวเองนะคะแล้วก็ ให้คุณน่ะ เปิดใจแล้วก็พร้อมที่จะ รับ ความเขาเรียกรับความรักรับพลังงานที่ดีๆเร็วๆนี้นะคะให้คุณเปิดใจนะตอนนี้เลยถ้าคุณอยากจะเจอความรักที่ดีมันก็ปลอดภัยนะที่จะรักอีกครั้งหนึ่งนะคะ ว้าว romantic feeling ค่ะไม่น่าแปลกใจเพราะว่ามากับ The High Priestess ความลึกซึ้งในเรื่องของอารมณ์ intense ลึกซึ้งหน่อยนะในเดือนนี้กับคนรักหรือแม้แต่คนที่จะเข้ามาจะมีความรู้สึกว่าโรแมนติกอะเหมือนเรารู้จักกันแล้วมันมานานแล้วอย่างเงี้ย การเงินมีคนถามว่าการเงินจะดีขึ้นไหมกระซิบมา การเงินดีขึ้นนะ ก่อนหน้านี้อาจจะ มีการแบบประหยัดประหยัดหน่อยแต่เดือนนี้มา9เหรียญสะดวกสบายในการใช้จ่ายขึ้นนะคะมีเงินน่ะในเดือนนี้ โชคลาภน่าจะมาจากการงาน การเงินก็ยังไม่ถือว่ามีโชคนะคะไม่ได้แบบโชคจากแบบหล่นลงมาแต่ว่าคุณโชคดีในเรื่องของการงานกับความสัมพันธ์มากกว่าแล้วก็การเงินก็โฟลว์ดีนะคะไปได้ดี ว้าว Let your friend help you ค่ะ ไพ่แห่งเพื่อนเกิดขึ้นใครที่เป็นคนโสดนะคะ คุณสามารถที่จะ เจอเขาคนนั้นได้ผ่านเพื่อนคุณนะคะหรือว่าถ้าใครที่มีประเด็นหรือว่าคุณสามารถให้เพื่อนคุณติดต่อก็ได้นะถ้าคุณชอบเขาเนี่ย Let your friend help you คนที่เข้ามาจะผ่านเพื่อนหรือเพื่อนจะเป็นตัวสื่อกลางความรักของคุณหรือถ้าใครที่มีประเด็นมีปัญหากันอย่างเงี้ยเพื่อนอาจจะมีอิทธิพลในการเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างพวกคุณได้นะคะ ในเดือนกันยายนนะ โอเคนะคะยังไงก็ขอให้คุณทุกคนโชคดีนะคะชาววันพฤหัสนะ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้หมอโบด้วยนะคะกด Subscribe ไลค์แชร์ให้ด้วยนะเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย